สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 7 มีนาคม พ.ศ. 2560 นะครับ พามาดูสวนสละ หลังจากที่ปล่อยให้รกไว้ช่วงหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าของสวนไม่มีเวลาในการเข้ามาในสวน เพราะยุ่งอยู่กับการจัดงานแต่งงานนะครับ วันนี้ก็ได้ตัดหญ้า ทั้งสวนเสร็จแล้วนะครับ แล้วพามาดูนะครับ แล้วก็หลังจากตัดหญ้าก็ได้ทำการแยกเพศของต้นสละเพื่อที่จะให้ อยู่ในการความสมดุลของต้นตัวผู้แล้วก็ต้นตัวเมียนะครับ จะสังเกตเห็น ต้นที่ ขุดทิ้งระเนระนาดอยู่นะครับ อันนี้ก็คือต้นตัวผู้ ต้นตัวผู้นี้ตอนนี้ก็คือครับได้ นับจำนวนของต้นตัวผู้ ที่ได้ขุดออกไปก็ประมาณเกือบ100ต้นแล้วนะครับ ซึ่งทั้งสวนก็ตอนนี้ปลูกไป ประมาณ400 ต้น ซึ่งเป็นต้นตัวผู้ตัวนี้เอาถือว่า ประมาณการก็คือ100ต้น อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ของต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย อยู่ที่ 25% นะครับ ซึ่งเป็นต้นตัวเมีย25% เป็นต้นตัวผู้แล้วก็ 75% เป็นต้นตัวเมียสำหรับตอนนี้นะครับ คือยังมีบางต้นอีกประมาณไม่ถึง 10% ที่ยังคัดเพศไม่ได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับ มาดูนะครับ อันนี้ ทางใบค่อนข้างจะเกะกะนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัดหญ้าแล้วก็ยังไม่ได้จัดการ ให้เรียบร้อย มาดูนะครับว่า2 ปีกับประมาณ4 เดือนจะอยู่ในลักษณะไหน เนี่ยครับ จะเห็น ดอกที่แทงช่อออกมา อันนี้ผมได้ แรกๆกะว่าจะไม่เอาผลผลิตก่อน แต่ว่าเสียดาย เลยกะว่าผสมบ้างไม่ผสมบ้าง เพื่อจะเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อนนะครับ อันนี้ก็ฟันทางเรียบร้อยแล้วนะครับ ไอ้ส่วนเรื่องของต้นตัวผู้ที่เห็นเป็นต้นตัวใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้วนะครับ อย่าไปเสียดายมัน เพราะว่าเราแค่เอาแค่ให้พอสมดุลกับ ต้นตัวเมียของเรา ในส่วนของผมก็อยู่กะว่าจะไว้สัก 10% ต้นตัวผู้ เมื่อเทียบกับต้นตัวเมียนะครับ เนี่ยครับทุกต้นของต้นตัวเมียที่จะเห็นที่เก็บไว้ก็คือ จะเห็นแทงช่อออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือ ไม่ได้ผสมนะครับ คือมันจะติดของมันเองเลย โดยที่ว่าดอกพวกแมลงมั้งสงสัยน่าจะช่วยในการผสม อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจนะครับ จะเห็นต้นเล็กๆที่เห็นนี้ก็คือ เจอต้นตัวผู้ แรกๆแล้วนะครับเลยขุดทิ้งแล้วก็เอาต้นใหม่มาปลูกเลยนะครับ อันนี้ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมีย อันนี้ก็คือเป็นข้อเสียของการปลูกต้นสละ โดยใช้เมล็ดนะครับ คือเราจะเอาเพศที่แน่นอนของมันไม่ได้แต่ถ้าตามวิชาการอันนี้ผมก็อ้างอิงจาก ในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าการเพาะเมล็ดของพืช จะอยู่ในช่วงความเป็นต้นตัวผู้ของต้นตัวเมียอยู่ในช่วง 70% ต้นตัวเมีย 30% ของต้นตัวผู้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าน่าพอใจนะครับ แต่เดี๋ยว ในสวนเดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการปลูกแบบ แขนงนะครับโดยการเอาแขนงของต้นตัวผู้ แล้วก็ต้นตัวเมีย มาปลูกอันนี้คือเราจะรู้เพศของสละ ได้ 100% นะครับว่าอันนี้คือต้นตัวผู้หรืออันนี้คือต้นตัวเมีย แต่เรื่องการปลูกแขนง มันค่อนข้างยุ่งยากหน่อยแล้วก็มี ต้นทุนในการ ซื้อต้นพันธุ์ที่มีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับผลกำไรหรือว่าการเสียเวลามันคุ้มกว่านะครับ เพราะว่าเหมือนเราปลูก ต้นสละจากเมล็ด อยู่ที่ประมาณ2ปี จะทราบเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมีย บังเอิญว่าถ้าใน2ปีนั้นเป็นต้นตัวผู้ เราก็ขุดทิ้งแล้วก็ปลูกเป็นต้นใหม่แล้วก็เราต้องนับเวลาไปอีก2ปีเพื่อจะลุ้นเป็นต้นตัวผู้หรือต้นตัวเมียเท่ากับว่าเราเสียเวลาไป4ปีแต่ถ้าเราปลูกโดยใช้แขนงโดยใช้การใช้แขนงจะมีเวลาในการ แยกเป็น แทงช่อดอกครับ จะออกประมาณอยู่ที่ปีกว่าๆเองเพราะว่าแขนงต้นมันจะใหญ่มาแล้วเมื่อเทียบกับการปลูกแบบ เมล็ด เลยแบบไม่ต้องเสียเวลาไปประมาณคือเมื่อเทียบกับการปลูกแบบเมล็ด ถ้าเป็นตัว เสียเวลาไปประมาณ4ปีใช่ไหมครับถ้าปลูกบังเอิญว่าเป็นตัวผู้แล้วขุดทิ้งเหมือนที่ผมทำอยู่แต่ถ้าเราปลูกแบบใน4ปีนี้ คือเท่ากับว่า2ปี งงหน่อย เท่ากับว่า2ปี ที่เราเสียเวลาไปก็คือ2ปีเมื่อเทียบกับผลผลิตแต่ละต้นจะอยู่ที่60กิโลเลยนะครับขาดทุนไปแต่ถ้าเราปลูกแบบแขนง จะได้ผลผลิตเพิ่มมา แต่ต้องเข้าใจหน่อยนะครับ ว่าการปลูกแขนงก็คือมันจะมีค่อนข้างราคาค่อนข้างสูง ตอนนี้ผมที่ผมทราบมา แขนงของต้นสละอินโดเขาขายอยู่ที่ประมาณ ต้นละ300ถึง500 บาทอยู่ในช่วงนั้นนะครับ อยู่ที่ ว่ายังไงแล้วก็ แต่ต้นที่ปลูกเพาะเมล็ดมันก็ค่อนข้างจะต่ำหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ต้น อันนี้ เดี๋ยวไปดูต้นที่ให้ผลผลิตได้ชิมไปแล้วประมาณ หนึ่งทลาย 3 ทลาย เนี่ยครับ แต่ก็ผมก็ไม่ได้ ผสมทุกช่อดอกนะครับ มันก็มีการฝ่อทิ้งไปอย่างที่บอก ขั้นต้นนะครับว่า ปีนี้ปีแรกไม่อยากที่จะต้องการเอาผลผลิตของสละก่อนอยากที่จะเลี้ยงให้ต้นได้สมบูรณ์ ก่อนนะครับ อันนี้กำลังจะได้กินแล้วนะครับ แต่ว่าปล่อยอีกนิดนึง ตอนนี้ที่ปลูกในสวนทั้งหมดก็คือถ้าพูดเป็นภาษาที่คนไทยรู้จักก็คือสละพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับ แต่ถ้าพูดในเชิงของ สายพันธุ์ของเขาจริงๆที่เรียกจากอินโดนีเซียเรียกว่าสายพันธุ์พนโดนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้เป็นที่นิยมมากในอินโดนีเซีย ส่วนที่แปลงของเรามีทั้งหมดมี3สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์แรกก็คือเนี่ยครับ ปนโด แล้วก็เดี๋ยวจะมีพันธุ์บาลีนี่กำลังปลูกอยู่ แต่ว่าปลูกไม่ได้เยอะมาก เพราะว่ารสชาติ ลูกผลดีของมันก็คือลูกมันใหญ่ ลูกใหญ่ แต่ว่ารสชาติมันจะกรอบแล้วมีความรสชาติที่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวเยอะที่สุดจาก3สายพันธุ์ที่ผมได้ปลูก ส่วนสายพันธุ์สุดท้ายเป็นสายพันธุ์ กุลาปาเซตกุลาปาเซตถ้าพูด ในชื่อในภาษาไทยเมื่อเอากุลาปาเซตมาแปลเป็นภาษาไทยเรียกสายพันธุ์ว่าสายพันธุ์น้ำตาลทรายนะครับ ซึ่งสายพันธุ์นี้แพงมากในอินโดนีเซีย อยู่ที่ ถ้าเทียบเป็นเงินไทยนะครับ สายพันธุ์ ปนโดนี้อยู่ที่ประมาณ60 บาท 60 บาท เมื่อเทียบราคาเมืองไทยนะ เมื่อเทียบราคาอินโดนีเซีย แต่ว่าแปลเป็นค่าเงินไทยนะครับ60 บาท ส่วนสายพันธุ์บาลีอยู่ที่ประมาณ35 บาท ส่วนกุลาปาเซตอยู่ที่100 กว่าบาทเลยนะครับ พันธุ์นี้จะเป็นมีความกรอบแล้วก็หวานนำหวานมากที่สุดใน3พันธุ์ที่ผมได้ปลูกนะครับ แต่ว่า2สายพันธุ์ ที่ปลูกกุลาปาเซตแล้วก็บาลีก็คือปลูกไม่ได้เยอะมากแต่ก็ มีครับ แต่ยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับพอดีว่าเพิ่งไปบาลีอินโดนีเซียมาเลยเพิ่งได้เอาเมล็ดพันธุ์มาปลูกเพราะว่าเมืองไทยไม่อยากได้เหมือนกันแต่ไม่รู้จะหามาจากไหน แต่วันก่อนไปเที่ยวอินโดเลยติดไม้ติดมือกลับมาครับ อันนี้แขนง ดอก หนึ่งต้นผมไว้3แขนงนะครับอันนี้คือแขนงของต้นคือต้นลูกพูดง่ายๆคือต้นแม่ อันนี้คือต้นแม่ลูกที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็อันนี้คือแขนงของต้นลูกแล้วก็ ดอกก็ออก แล้วนะครับเป็นดอกที่สมบูรณ์นะครับไม่ใช่ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพราะว่าดูจากด้านในจะเห็นเมล็ดเล็กๆภายใน ดอกนะครับ ตอนนี้ทางสวนก็มีผลผลิตแล้วก็ต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ จะเห็นใช่ไหมครับต้นตัวผู้ระเนระนาดเกินกาดไปหมดเลย อันนี้คือผลเสียของการปลูก สละโดยใช้เมล็ดนะครับ แต่ก็ถือว่า มันก็ไม่ค่อยจะ เสียหายหรือว่าผลเสียเยอะเพราะว่าอยู่ ในส่วนของผมก็คือแค่ 25% แต่ที่ขุดออกไปเพื่อที่จะให้เหลือแค่ 10% เท่านั้นของต้นตัวผู้นะครับเลยจำใจต้องขุดออก เพราะผล ไอสละต้นตัวผู้เกสรเราสามารถที่จะเก็บไว้ได้นะครับเลยแบบถ้ามัน บานในช่วงที่ดอกตัวเมียไม่บานก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นอะไรได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะปลูกในสวน ที่มีพืชประธาน แสงไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับบางช่วงก็มีแดดจ้าบางช่วงก็มืดทึบไปสักหน่อยจะเห็นได้ว่า ไอ้ส่วนที่แดดจ้าหน่อยก็คือจะมี ต้นที่สมบูรณ์ เยอะกว่าในสวนที่แบบ ร่มรำไรเยอะเกินไปนะครับ แต่ถ้าใครสนใจที่จะปลูกแบบเชิงเดี่ยวแบบไม่มีพืชประธานอย่างเนี้ย ผมแนะนำว่าให้ปลูกพวกกล้วยพวกอะไร เป็นพืชประธานแรกๆก่อน หลังจากนั้นก็คงไม่เป็นไรครับเพราะว่าที่ไปที่อินโดนีเซียมา เขาทำเป็นสวนเดี่ยวเลยแต่ว่าที่ผมไปมันเป็นสวนที่แบบให้ผลผลิตแล้วแต่ตอนเล็กๆผมไม่ได้ดูผมไม่ได้เจอแต่เขาบอกว่า เขาก็ปลูกแบบ ร่มเงาอะครับ แต่ของเขาก็จะปลูกกับแขนงหมดเลยนะเขาไม่ได้ปลูกแบบเมล็ดเหมือนบ้านเรา แต่ว่าถามพูดถึงการแบบ เปลี่ยนสายพันธุ์หรือว่าการกลายพันธุ์ของสละตัวนี้ ค่อนข้าง ไม่ค่อยมีความการกลายพันธุ์ เลยนะครับ อันนี้ที่แบบ ที่กลายพันธุ์นี้ไม่เคยไม่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลายพันธุ์ไปในรูปแบบไหน แต่ที่ปลูกมาคือจากการเพาะเมล็ด ลูกก็มีความหวาน ตรงกับพันธุ์ที่เราจะปลูกครับ เพราะว่ามันจะมีไอ้ที่เขาเรียกในบ้านเรามันจะมีลูกดำลูกแดงแล้วก็ลายลูกหวาย3ชนิดนี้คือรสชาติมันก็จะแตกต่างกันไปเลย คือจะแยกรสชาติจากผิวของเขาได้ค่อนข้าง ถูกนะครับ คือถ้าเลือกเหมือนเราลูกดำแล้วก็ลูกแดงประมาณนี้รสชาติมันจะ ออก หวานกว่าไอ้สีที่ออกแบบลายลูกหวายเหลืองๆครับ อันนี้โชคดีหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ ทำเป็นระบบน้ำแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งผมจะติดตั้งเป็นมีระบบน้ำเรียบร้อย ในสวนนะครับ อีกส่วนหนึ่งผมปลูกไปประมาณ1,000 กว่าต้นนะครับ อันนี้อยู่แค่ แหล่งน้ำแล้วก็ เลยไม่ได้ติดตั้งระบบน้ำครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเอาทิ้งหมดแล้วครับ พวกกล้วยพวกอะไรแบบนี้ เดี๋ยวยังไงก็สนใจอะไรก็หรือว่าอยากได้ข้อมูลอะไรโทรมาได้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อพวกต้นปันหรือผลผลิตอะไรก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อยากได้ข้อมูลอะไรโทรมาเลย ไม่ต้องเกรงใจครับ ยินดีครับยินดี ยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ